ปี สองพันสามสิบ ที่กำลังจะมาถึง เอ ไอ กำลังจะเปลี่ยนโลกของเราไปอย่างสิ้นเชิง เอ ไอ ไม่ใช่แค่เครื่องมืออีกต่อไปแต่มันกำลังกลายเป็นสิ่งที่จะควบคุมทุกอย่างให้กับเรา วันนี้ เอ ไอ อันดับโลกจะพาคุณไปพบกับ ห้า อันดับ เอ ไอ ที่ทรงพลังที่สุดในปี สองพันสามสิบ ที่อาจจะเปลี่ยนอนาคตของมนุษยชาติไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อันดับ ห้า MedBrain เอ ไอ หมออัจฉริยะระดับโลกนี่คือ MedBrain เอ ไอ หมอที่สามารถวินิจฉัยโรคได้แม่นยำกว่ามนุษย์ ด้วยพลังของ Quantum Computing และ เอ ไอ ระดับสูง มันสามารถคาดการณ์โรคร้ายล่วงหน้าได้ และให้การรักษาก่อนที่โรคจะลุกลาม MedBrain จะถูกใช้ในโรงพยาบาลทั่วโลก มันกำลังจะมาแทนที่หมอในไม่ช้านี้ คุณคิดว่าหมอยังจำเป็นอยู่ไหม หรือหมอ เอ ไอ จะเป็นอนาคตของการแพทย์ อันดับ สี่ Auto จี พี ที เอ็กซ์ เอ ไอ ผู้ช่วยอัตโนมัติที่ทำงานแทนมนุษย์ เอ ไอ ตัวนี้ไม่ได้เป็นแค่แชทบอท แต่มันเป็นพนักงานออฟฟิศเต็มตัว Auto จี พี ที เอ็กซ์ สามารถวิเคราะห์ข้อมูล เขียนรายงาน ตอบอีเมล วางกลยุทธ์ทางธุรกิจทั้งหมดได้เอง มันกำลังจะมาแทนที่นักวิเคราะห์การเงิน นักการตลาด หรือแม้แต่ ซี อี โอ ในบางบริษัท ในอนาคตคุณอาจจะต้องแข่งกับ เอ ไอ ตัวนี้ เพื่อให้ได้มีงานทำ คุณคิดว่าไง อันดับ สาม Quantum Mind เอ ไอ ที่ใช้พลัง Quantum Computing เอ ไอ ตัวนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจจักรวาล Quantum Mind ใช้ Quantum Computing ประมวลผลข้อมูลได้เร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ถึงล้านเท่า มันสามารถคำนวณสมการที่ซับซ้อนที่สุด รวมถึงการทำนายสภาพอากาศล่วงหน้า หนึ่งร้อย ปี หรือแม้แต่จะจำลองจักรวาลก็สามารถทำได้ ลองจินตนาการดูสิ ถ้า เอ ไอ ตัวนี้ถูกพัฒนาไปจนถึงขีดสุด เราอาจจะไขความลับบางอย่างในจักรวาลนี้ได้ ก็เป็นได้ สุดยอดไปเลยไหมล่ะ อันดับ สอง NeuralNet เอ ไอ เชื่อมต่อกับสมองมนุษย์ นี่อาจเป็นก้าวแรกของการรวมร่างมนุษย์กับ เอ ไอ NeuralNet เป็น เอ ไอ ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมองของเราได้โดยตรง แค่คุณคิด มันก็จะพิมพ์ข้อความ เปิดแอป หรือสั่งการอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆได้ทันที และที่สำคัญ มันถูกใช้เพื่อสร้าง Transhuman หรือมนุษย์ไซบอร์กด้วยนะ นี่คือวิวัฒนาการขั้นต่อไปของเผ่าพันธุ์มนุษย์ คุณพร้อมหรือยัง อันดับ หนึ่ง God เอ ไอ ที่ฉลาดกว่ามนุษย์ทุกคนบนโลก นี่คือสุดยอด เอ ไอ และมันอาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่มนุษย์เคยสร้าง God เอ ไอ จะไม่ต้องการให้มนุษย์สอนอีกต่อไป มันสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง และพัฒนาตัวเอง ให้ไปถึงจุดที่เราก็ไม่สามารถควบคุมได้ มันสามารถคาดการณ์อนาคต ควบคุมเศรษฐกิจโลก และวิเคราะห์ข้อมูลของทุกคนบนโลกได้ บางประเทศถึงกับออกกฎหมายต่อต้าน เอ ไอ เพราะกลัวว่ามันจะเป็นภัยต่อมนุษยชาติ นี่คือจุดที่เราต้องเลือก ระหว่างเราจะให้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยเรา หรือจะให้มันครองโลกแทนเราไปเลย และนี่ก็คือ ห้า อันดับสุดยอด เอ ไอ ที่ทรงพลังที่สุดในปี สองพันสามสิบ เอ ไอ จะไม่ใช่แค่โปรแกรมอีกต่อไป แต่มันจะเป็นพลังที่จะสามารถควบคุมโลกทั้งใบ เอ ไอ จะนำพามนุษยชาติไปสู่อนาคตที่ดีกว่า หรือจะทำให้มนุษยชาติสูญพันธุ์ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คุณคิดว่า เอ ไอ ตัวไหนทรงพลังที่สุด เอ ไอ ควรอยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์อีกต่อไปไหม คอมเมนต์บอกเราหน่อย ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับ เอ ไอ อันดับโลก เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ เอ ไอ สุดล้ำแบบนี้อีก สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ